เต็มหน้าครับดอกนี้ หมุน10ทีเข้า10ทีครับผม จบที่ 9,000 ครับผมโหกระเบ็ดอีกแล้ว หนูแจกแน่เลยครับผมอย่างนี้โอ้โหระดับซุปเปอร์ 7,000 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมแพนด้าป๋าปั่นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fortune Mouse นะครับผม อยู่ค่าย PG นะครับ เกม 3 แถวเล่นง่ายนะครับผมว่าพกทุนมาอยู่ที่ 1,000 นะครับ ผมจะทำให้ดูครับว่าเล่นยังไงให้ได้หลักหมื่นนะกับแค่ทุนหลักพัน ไปดูกันผม ไปดูกันครับ ขออนุญาตไป bet 10 บาทกันก่อนเลยดีกว่า ไปล้างหน้าเกลือไปชิมกันดูก่อนนะฮะ มาทีเดียวแล้วผมรางวัลก้อนโตเข้าเลย200 บาทครับผมกับแค่ bet 10 บาทเองนะครับ สงสัยจะแจกครับหนูวันนี้ กระโดดขึ้นไปแล้วครับผมวายมาเต็มครับ อย่างนี้รอรับเงินอย่างเดียวเลยครับผมอย่างนี้รอรับเงินอย่างเดียวเลยนะ หมุนยังไง หมุนอย่างนี้นะครับผม มาไหมยังไม่มาครับผม กดอังเปาไม่ได้ครับผม อย่างนี้รอลุ้นอย่างเดียวครับผมยังไงก็ได้ครับ เข้าอย่างนี้ มาครับโอ้โหรางวัลก้อนโตจบที่400 บาทครับผม หมุนไป2ทีเองนะโอ้บวกมา 1,500 แล้วครับผม มาไหลนะครับผม ไหลเรื่อยๆครับ เข้าอีกแล้วครับผมวาย4ตัวเลยนะดอกนี้ โอ้มาแล้วครับผมรางวัลระดับซุปเปอร์ครับผมเข้ามาที่ 1,400 บาทนะครับ หนูแจกนะครับผมจังหวะนี้นะ ก็แนะนำนะครับกับเกม Fortune Mouse ค่าย PG ครับผมรางวัลก็โตมาอีกแล้ว206 บาทครับผม โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันหายใจเข้าอีกแล้วนะครับ นี่หนูแจกแน่นอนนะครับผมอย่างนี้ ก็โดดอีกแล้วครับผมวายเข้ามาอย่างนี้ ยังไงก็ได้ครับผม ไม่ต้องลุ้นเลยฮะยังไงก็รอรับเงินเลยครับถ้าหนูโดดอย่างนี้นะครับผม โอ้โหรางวัลก็โตเข้าอยู่ที่300 บาทครับผมก็เป็น10 บาทเองนะครับ หมุนไป6ทีครับผมบวกมา 3,000 กว่าแล้วนะครับนะ โอ้สุดยอดเลย ไปกันต่อไปกันต่อครับผม มาอีกแล้วฮะหมุนทุกรอบเข้าทุกรอบเลยครับผม แจกหรือเปล่าครับเนี่ยดูเข้าเต็มหน้าเลยครับดอกนี้ รางวัลเมกะนะครับผม360 บาทครับผม โอ้ยอย่างนี้ต้องเพิ่มเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเวลาครับกว่าจะถึงหมื่น มาผมขออนุญาตปรับเบ็ดไป50เลยนะครับ ทุนผมเริ่มหนาแล้วผมก็ต้องเริ่มขยับกันหน่อยนะครับผม คนทุนน้อยก็ไม่ต้องขยับสูงมากก็ได้ครับผม เต็มหน้าอีกแล้ว หนูแจกแน่เลยครับผมอย่างนี้โอ้โหระดับซุปเปอร์ 7,000 นะครับ โอ้ยหมื่นแล้วครับผม ผมมาเล่นไม่กี่นาทีเองเข้าหมื่นนะครับผม ไหลไปก่อนครับผมไหลกันไปเรื่อยๆครับ นะโอ้โหเต็มหน้าครับดอกนี้ หมุน10ทีเข้า10ทีครับผม จบที่ 9,000 ครับผมโหกระเบ็ด50 บาทนะ เต็มหน้าอย่างนี้ก็แนะนำให้พี่มันเล่นกันนะครับผมกับเกม Fortune Mouse นะครับผม ค่าย PG นะโอ้วันนี้ผมก็ จบ6หมุนนี้ผมขออนุญาตไปถอนเลยนะครับ เข้ามา 20,000 แล้วนะผมไม่โลภแล้วนะครับผม ใจจริงตั้งไว้แค่10,000 เดียวนะครับแต่มันเข้าอย่างนี้ก็อีก10,000 นึงก็ถือว่า กำไรนะครับผม รอเข้าอย่างเดียวครับผมอย่างนี้ ถั่วเข้าครับผมก็จะได้น้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ไปครับผมหนูกระโดดไหมกระโดดอีกแล้วครับโหวายถามตัวรอรับเงินอย่างเดียวครับผมอย่างนี้ รอรับเงินอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้นะ ขอเข้าเต็มหน้านี่แหละดอกนี้นะครับผม 5,000 บาทนะผมระดับซุปเปอร์นะครับโอ้โหอย่างนี้มี 30,000 ครับ อย่างนี้มี 30,000 ครับผม ไปกันต่อเล็ก4หมุนนะ4หมุนก็ขอเบรกกันแค่นี้นะครับผมขออนุญาตไปถอนกันดีกว่านะ เราไม่เอามากกว่านี้แล้วนะ โอ้โหรางวัลก็โตอีกแล้ว 1,000 บาทครับผม หมดนี่ผมก็ขอถอนก่อนนะครับ รู้เป้าที่ผมตั้งไว้แล้วนะ โอ้วายเข้าอีกแล้วครับโดดงี้หนูขาหักตายหมดครับผมอย่างนี้ รอรับเงินอย่างเดียวเลยครับถุงเงินมาเต็มหน้าอีกแล้วครับผม รางวัลก้อนโตอีก 1,500 บาทครับผม ทุน1,000 เดียวบวกมา 28,000 แล้วนะครับ มาดูหมุนสุดท้ายนะครับ มาอีกแล้ว หมุน10ทีเข้า10ทีครับอย่างนี้ โอ้โหเต็มหน้าไหม ยังไม่เข้านะครับ ขอลุ้นนะ มาไม่มามาไหมมาครับผมเต็มหน้าครับผมโอ้ดอกนี้ 5,000 ครับผมระดับซุปเปอร์ขออนุญาตถอนก่อนเลยครับนะโอ้ทะลุเป้าอย่างแรงเลยครับผม ทุน 1,000 บาทบวกมา 33,000 แล้วนะครับ วันนี้ก็อยากมาแนะนำเกมนะครับผมกับเกม Fortune Mouse อยู่ค่าย PG นะ ก็อยากให้พี่มาลองเล่นนะครับผมสูตรผมก็มีอยู่เท่านี้นะ ทุนหลักพันเล่นให้ได้หมื่นก็เล่นแบบนี้เลยครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขออนุญาตไปถอนก่อนครับผมก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม เวลาผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับนะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ